ร้านคุณหรือเปล่าที่ลูกค้าเริ่มหายไป วันนี้เรามีวิธีดึงลูกค้าเก่ากลับมาด้วยวิธีการง่ายๆ ด้วยขั้นตอนที่สบายๆมาแนะนำน้องแป้งมีอะไรบ้างจ๊ะ
อันแรกเลยนะคะ ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าลูกค้าเราอะหายไปขั้นตอนง่ายๆเลยเนี่ยก็คืออาจจะเริ่มต้นจากการที่ทำบัตรสะสมแต้มแบบกระดาษง่ายๆเลยพี่เอกอย่าง
อืม ง่ายๆเลย
ชั้นสองอะที่ออฟฟิศเราเนาะร้านไอติมเขาก็จะทำแบบนั้นเหมือนกันเพื่อให้ลูกค้าสามารถสะสมแต้มได้นะคะ
จ้า อย่างเช่น
อาจจะแบบถ้าครบสิบดวงฟรีหนึ่งไอศครีมหนึ่งคนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อเราซ้ำ
อ่า ซื้อเราสามถ้าใครบอกว่าวิธีการทำเป็นกระดาษมันยุ่งยากแล้วมีอีกแบบหนึ่งคือการใช้แอปพลิเคชันเป็นตัวช่วยอาจจะใช้แอปพลิเคชัน
อืม
ไลน์ ก็ได้
อ๋อเดี๋ยวนี้คือเขาใช้เนาะ
อ่าบางคนมันสามารถเปิดเป็น ไลน์โอ เอ ไลน์ Official พวกนี้ก็สามารถสะสมแต้มได้
ค่ะ อืม
ลูกค้าก็ไม่ต้องพกกระดาษไปเลยแค่สแกนสะสมเหมือนกันเลยสิบ
ง่าย ใช่
แถมหนึ่ง ห้า แถมหนึ่งได้เลย
ใช่ใช่แป้งใช้ประจำแบบว่าเขาชอบแบบร้านเสริมสวยไงทำเล็บครั้งหนึ่งอ่ะสแกน
อ่า ทำสิบนิ้วแถมนิ้วหนึ่ง
นะ
ใช่ไหมไม่มีแบบอื่นไหมจ๊ะ
ก็อาจจะเป็นสร้างระดับสมาชิกค่ะให้แบบดูพิเศษขึ้น
อ่าเปิด member โอ้โหอันนี้ถนัดเลยเปิด
ใช่
member
หมายถึง member ร้านขนม
เปิด mem อ่าร้านเพื่อความสะอาดสะอ้าน
ใช่เหรอคะ
ใช่สระผม
เออ
สระผมเออ
สระผม
เอออะไรล่ะ
อ่า เออก็อาจจะแบบแบ่งเป็นระดับค่ะพี่เอกอย่างแบบว่าอ่ามีทองแดงเงินทองแพลตินัมอย่างเงี้ย
ครับ ไอ้นี่โอลิมปิกหรือเปล่าเนี่ย silver ก่อน
อ่า silver
silver เป็น gold เป็นแพลตินัมอะไรแบบนี้อ๋อ
อ่าแบบนั้นเพื่อให้เขารู้สึกว่ามันได้มีความรู้สึกว่าเราอยากที่จะมันเหมือนการแข่งขันเหมือนกันนะเออ
มันมีสิ่งที่พิเศษเนาะเออเรามีเป็นเราเป็นคนสำคัญของเขา
ใช่ใช่ให้รู้สึกว่าอุ๊ยตอนนี้
อ๋อ
silver และใกล้แล้ว
อ่าอ่าอ่าโปรโมชั่นต่อมาคือเป็นโปรโมชั่นพิเศษแบบเป็นอ่าชั่วครั้งชั่วคราวอย่างเช่นเอ้ยวันนี้ซื้อวันนี้ได้แต้มเป็นสองเท่าหรือว่าสะสมอ่าซื้อของครบสามร้อยแจกของอันนี้ไปเลยอ่านี้เป็นการกระตุ้นให้คนอยากกลับมาซื้อซ้ำบ่อยๆอ่าบางทีเราก็จะเห็นบ่อยๆตามพวกแอปต่างๆเหมือนกันนะรีบซื้อตอนนี้ได้ของแถมแบบนี้แบบก็ได้จ้ะ
อ่า อืม อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องสื่อสารกับลูกค้าให้ชัดเจนนะคะอย่างเช่นถ้าหน้าร้านอ่ะเราควรติดป้าย
อืม อ่าติดได้
อาจจะติดป้ายตั้งแต่สมมติบางคนอยู่ร้านอยู่ลึกเข้าไปอาจจะต้อง
บอก อ่าติดตั้งแต่เชียงใหม่เลย
ติด ก็เกินไปนะคะอาจจะต้องติดตั้งแต่หน้าปากซอยเพื่อให้รู้ว่าอ่าร้านเราอยู่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แจ้งยอดปัจจุบันทุกครั้ง
เอายาวไป อ่าให้คนเห็นเรื่อยๆจ้า อ่าถ้ามี ไลน์ Official ก็เตือนจะหมดอายุแล้วนะกลับมาซื้อได้แล้ว
ใช่ อ่า ใกล้หมดแล้วนะ หรือว่าตอนนี้คุณลูกค้าเอ่อแปดแล้วนะคะ
อ๋อ
เหลืออีกแค่สองครั้งเองลูกค้าก็จะได้บริการฟรีกับเราแล้วนะคะอ่าสร้างแรงจูงใจให้เขาอะอยากกลับมาใช้บริการเรา
อืม อ่า อืมอืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมว่าวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยแล้วก็ปรับปรุงโปรโมชั่นนะให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
อืม ค่ะ ใช
เพื่อให้เขาเนี่ยกลับมาซื้อเรื่อยๆแล้วก็เผลอๆบางทีเขาก็ไปบอกต่อลูกค้าใหม่ๆมาให้เราด้วย
่ อ่า ใช่แล้ว
ก็ทำให้แบรนด์เรามีกำไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองจ้า
ค่ะ
อ่ แต่ว่าระบบต่างๆเหล่านี้นะก็เป็นการลงทุนที่ไม่ได้ใช้เงินเยอะแต่ต้องคิดดีๆบางทีเราอาจถ้าเราลดเยอะไปอาจจะขาดทุนได้
อืม ใช่
อ่าก็ต้องเอาต่างๆข้อมูลตรงนี้มาคำนวณดีๆโปรโมชั่นดีๆก็ทำให้ร้านเรารวยได้เช่นกันจ้ะ
จ้ะ